ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าวงแหวนเวท ฉลามชอบงับคุณ แต่ว่าคุณชอบฉลามงับนี่มาวงแหวนแต่ละที ชื่อกิจกรรมใหม่แต่ละทีนี่เรียกว่า โคตรคอนเทนต์จะจัดเลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนี้จะเป็นเหมือนวงแหวนเวททั่วไปนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายนนะครับ ก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการกรอบโปรไฟล์วิบวับหรือว่าท่าเต้นอื่นๆ หรือว่า skin แต่ละ skin ต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้างวันนี้ TMC คิดให้ทุกคนดูหมดแล้วนะครับ โดยอัตราการออกของมันนะครับอยู่ที่ 87.10% นะครับ แล้วก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้พวกฉลามนั้นชอบงับคุณ แต่ว่าผมนั้นชอบคุณงับอะไรอะ และสมมติใครโชคดีเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีคนโชคดีสมมติคุณสุ่มไปเรื่อยเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย skin พวกนี้มีโอกาสออกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในวงแหวนเวทปกติเนี่ยมันก็น่าจะออกกันอยู่แล้ว ส่วนตัวที่ผมสุ่มเองนะก็ออกอยู่นะครับแล้วดูกรอบโปรไฟล์ แนวคลื่นซัดแบบนี้บอกเลยนะครับว่าราคาไม่แพงเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณนะโดยเหรียญที่เราต้องใช้นะครับจะมีทั้งหมด 2 3 92 แล้วก็ 42 เหรียญนะเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปคำนวณกันเลยนะครับโดยผมจะทำงานคำนวณแค่อันเดียวนะเพราะว่าอันอื่นเนี่ยการคำนวณเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ วงแหวนฉลามนั้นชอบงับคุณนะโอกาสออกอยู่ที่ 87% นะครับสุ่ม 100 ออกไป 17 ครั้งนะคิดเป็น 1 ต่อ 1.14 นะครับจะถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มายังไงนะครับก็เอา 100 ตั้งด้วยแล้วหารด้วย 87 นะจะได้กับ 1.14 นั่นเองนะครับต่อไปนะครับต้องการ 9 อันนะครับแล้วก็เอา9เนี่ยคูณกับ 1.14 นะครับจะได้กับ 10 นะครับหมายความว่าทุกคนต้องการ 9 เหรียญเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมด 10 ครั้ง สุ่ม 1 ครั้ง 10 คัมภีร์นะครับก็ต้องใช้ทั้งหมด 100 คัมภีร์หรือว่า 600 คูปองนี่นะครับเรียกว่าเขียนผิดอีกแล้วนะฮะ 600 คูปองนะ โอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปสรุปกันเลยนะครับอุ้ยนี่รองเท้าสตั๊ดนะไม่ต้องตกใจนะครับผมแฟนผมซื้อให้เมื่อกี้นี้อย่าตกใจนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการท่าเต้น swimsuit ของนาครอสนะครับต้องใช้ทั้งหมด 20 คัมภีร์หรือว่า 120 คูปองนะครับต้องการท่าเต้นลีน่านะครับต้องใช้ทั้งหมด 30 คัมภีร์หรือว่า 180 คูปองนะครับ ต้องการ skin นะครับที่ใช้ทั้งหมด 9 เหรียญแรกตัวนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 100 คัมภีร์หรือว่า 600 คูปองนะครับต้องการ skin นาครอสตรงนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 140 คัมภีร์หรือว่า 840 คูปองนะครับต้องการกรอบโปรไฟล์ swimsuit วิบวับอันนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 480 คัมภีร์หรือว่า 2,880 คูปองนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ 4,000 ด้วยเดี๋ยวนะ ใช่วะ ใช่ถูกแล้วนะครับสมมติคุณต้องการกรอบโปรไฟล์นะต้องใช้ทั้งหมด 480 คัมภีร์หรือว่า 2,880 คูปองนั่นแหละครับตอนแรกผมตกใจไงว่าคิดคำนวณผิดตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่าถูกแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงกับ skin นี้นะอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนะครับแต่ว่าที่ผมคิดคำนวณเนี่ยคือคุณสุ่ม1ครั้งคุณได้เหรียญฉลามเนี่ยแค่1เหรียญเท่านั้นนะครับฉะนั้นคุณมีโอกาสได้น้อยกว่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ขอบอกนะครับว่าสุ่ม5ครั้งกับสุ่มทีละครั้งเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะครับต้องให้คนในคอมเมนต์บอกกันละกันนะผมให้ช่องแชทผมบอกช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมถามช่องแชทให้ผม เดี๋ยวผมถามคนแฟนคลับผมแล้วกันนะครับว่าสุ่ม1ครั้งกับสุ่ม5ครั้งอันไหนดีกว่ากันนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยสุ่มทีละครั้งดีกว่านะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวถามแฟนคลับผมดีแล้วอีกทีแล้วกันนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ต่อไปเรามีอีกกิจกรรมหนึ่งครับเป็นกิจกรรมกล่อง 199 คูปองนะครับเปิดแล้วจะลุ้นรับ1 skin ที่คุณยังไม่มีนะครับจะถามว่าพี่ครับ skin ไหนในนี้เนี่ยได้แล้วคุ้มบ้างนะผมจะบอกเลยนะครับว่าทุก skin ในนี้เนี่ยผมคิดว่าได้แล้วคุ้มหมดเลยนะเพราะว่าเป็น skin ที่มี effect skin ทั้งนั้นเลยแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่200 คูปองนะถ้าใครเปิดได้ skin ของ Violet หรือว่า skin ของ Krixi เนี่ยผมว่าโอ้โหไม่แค่นี้ skin เยน่าก็ได้นะคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแต่ที่เหลือนี้ก็น่าจะเป็น skin ที่ ก็คุ้มแหละ <laughs> ได้ skin ไหนก็คุ้มนะสำหรับกิจกรรมนี้และวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้มีแค่2กิจกรรมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูกิจกรรม ROV กันว่าผมโอเคไม่มีอะไรเยอะนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยว่า ใครดูคลิปแล้วจบกันบ้าง มันจะกินข้าวไปเมื่อ1 ทุ่มนะทำไมมัน สะอึกสากกระตึกกระตักนะฮะ ตอนนี้พี่เอกก็กำลัง stream อยู่ด้วยนะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่าคลิปที่แล้วใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับนี่ โฆษณาเยอะเหลือเกิน สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับวันนี้ใครอะมาจากอินโดนีเซีย จริงปะเนี่ย คุณอาร์มมาจากอินโดนีเซียเหรอนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ6เต็ม10ครับท่าเต้นมีเสียงเพลงด้วยครับโอ้ยดูจากทรงแล้วคุณคมกิจเป็นคนที่ให้คะแนนยากนะเรียกว่ามาตรฐานสูงนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะสวัสดีคุณอาโทเรียนะครับ พวกกล่อง skin พวกนี้นะครับเหมือนจะออกเยอะอยู่พี่พวก skin เยน่ากับซินเทรียเนี่ยให้ 7.5 เต็ม 10หักคะแนนเพราะผมเล่น mage กับ carry โดนดักพุ่มตายประจำ <laughs> อันนี้ส่วนตัว เยน่ามันแรงมากเลยนะผมเล่น carry มันผมเสียวเยน่ามากเลยแม่งโคตรน่ากลัวนะครับสาเหตุที่วีโร่ไม่มี skin นะครับอย่างแรกคือวีโร่เป็นจักรวาลคู่ขนานกับวีโร่ซาเบรงซาเลงนะครับซึ่งคำว่าวีโร่เนี่ยมาจากงานเขียนศิลปะของชาวอินโดนีเซียนะครับและ วีโร่ไม่มีเพราะชื่อในซีรีส์เนี่ยต่างๆนะครับ2531ถึง2532ในรอบ 2 ปีใส่แค่ชุดเดียว ให้นึกถึง DC ฮีโร่ต่างๆจะมีหลายชุดทำให้มี skin ได้แต่วีโร่ ไม่มีการเปลี่ยนชุดนะครับ อันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็คือวีโร่เนี่ยมีอักษร2122นะครับ ซึ่งแปลว่านักรบคนที่ 212 นะครับ วีโร่เป็นฮีโร่ในดวงใจของชาวอินโดนีเซียนะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์ประสบความสำเร็จและถูกสร้างเป็น 2 เวอร์ชันเวอร์ชันคลาสสิกและเวอร์ชันรีเมคและรวมไปถึงหนังภาพยนตร์ Century Fox ฮะขอบคุณสำหรับเครดิตนะครับAB Gaming นะครับ ขอบคุณสำหรับคุณอาร์เทเรียที่มาได้ว่าให้ความรู้กันนะครับ อาจจะอ่านตกหล่นหน่อยนะครับ ก็มันจะถูกมันจะมีความลิขสิทธิ์อยู่ด้วยนะ คิดว่า <laughs> ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากนะคุณอาร์เทเรียที่ว่าสละเวลาเลยนะครับ สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับ ให้6เต็ม10ครับ เอาพี่แจงดีกว่านะครับ อลังการกว่า พี่เป็น main ตัวอะไรครับ โอ้โห เรียกได้ว่าพี่เป็น main carry ครับ เล่น carry ทุกตัวตอนนี้ก็คือเล่นเทลอยู่นะครับ ก็มีเทลลินดิสนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแต่ก่อนก็มีทาร่ากับเวเรสนะครับ ที่เรียกได้ว่าเล่นบ่อยเพราะว่าทีมแม่งไม่มีแท้งก็เลยต้องเล่นแท้งนะครับ สวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับ ส่วนตัวให้8เต็ม10นะครับ ส่วนตัวเพราะเป็น main ยีน่านะครับ แต่ชอบ skin ยีน่ายักษ์แดงมากกว่านะครับ มากกว่าเวฟเพราะดูเท่กว่าบีแจนปุ๊บเวฟเพราะสวยเหรอ แม่แค่จะขิงราคา skin เยส แพงกว่าหรือเปล่าวะแพงกว่าเอ้ยราคาเท่ากันแหมเอ้ยแต่ว่าราคาเต็มมันแพงกว่าเออหรือว่าเท่ากันเอ้ยยังไงวะนั่นแหละครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับคุณชลทานนะครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะ skin เวฟมี4 skin ครับเยน่าเซเทียรีนาเตียวเซียนครับอุ้ยขอบคุณมากนะครับแนะนำเอาบีแจนครับเพราะ skin เวฟมาบ่อยนี่ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคุณบอลวชิรวิทย์นะครับเรียกได้ว่าดูกันทุกช่วงอนูจริงๆนะสวัสดีคุณจิรายุด้วยนะครับ skin เวฟให้10เลยนี่หลงรักความน่ารักของสาว skin เวฟใช่ไหมสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซอร์นี่นะครับ พี่ไม่ต้องเติมรอเก็บตังค์ไว้รอกิจกรรมหน้าเฮ้ย น้อง UR ก็เซเว่นเนี่ยมีข้อมูลอะไรจะมาบอกพี่หรือเปล่าว่ากิจกรรมหน้ามีของดีป่ะ <laughs> จะบอกก็รีบบอกนะครับบีแจน5กล่องนะครับ2 skin เลย45คูปองไม่เห็นหยุดเถอะคุณปะเลพบเนี่ยคุณพบโอ้โหแล้วพี่แล้วผมเชื่อคุณพบผมเกลือเลยนะ สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหนื่อยมากเลยครับโอ้โหสู้ๆนะครับผมก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ของผมเนี่ยน่าจะชิลหน่อยเพราะว่าผมมันเรียนรามเนาะไม่มีการบ้านนะครับก็เรียนก็คือทำงานเดียวนะครับแล้วก็เอาเวลาว่างไปอ่านหนังสือนะครับก็เรียกว่าเหนื่อยน้อยกว่าคุณอาร์มอยู่แล้วนะครับสู้ๆนะครับคุณอาร์มนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีคุณเอิร์ธพรนิคมด้วยนะครับ24นะครับให้9เต็ม10เลยเหรออู้ผมว่าชอบ skin นี้นะครับ สวัสดีคุณเซเนโร่นะครับ8เต็ม10ครับเวฟสวยกว่าครับแต่ผมเสียดายที่สุดคือท่าเต้นเซเนเทียมัน bug เวลามันหายตัวมันจะหยุดเต้นโอ้มีด้วยเหรอแต่ผมก็ main เซเนเทียด้วยนี่ชอบน้องน้องหลับใช่ไหม สวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับเม้นตอนลงคลิปได้17วิโอ้โหนั่นดีว่าผมจำได้เลยว่าลงแป๊บเดียวคุณ H New มาเลยนะครับผมเล่นยีน่ากะโหลกกะลามากนะครับอยากได้ skin นี้แต่ไม่ได้เล่นเสียจุย นะครับความสวยให้8เต็ม10เลยนะครับความเต้นเยาะๆ มันเยอะๆใช่ไหมสวัสดีคุณไฮด้วยนะครับ พี่ครับสอบถามนะครับเซนิสึจะกลับมาไหมครับ นี่ครับบอกว่าทางกันหน้าบอกว่าไม่กลับมามันจะ rare เพราะว่าเป็นเหมือน skin Sword Art Online นะครับโอ้โหจริงไหมเนี่ยทำไมคุณอาร์โทเดียข้อมูลแน่นอย่างวะเขาเรียกว่าแฟนคลับคุณภาพ สวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับมาบ่อยจริงๆสวัสดีคุณสวัสดีนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่เรียกว่าดูคลิปนี้จนจบเนี่ยไม่ว่าคลิปนั้นจะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยอย่างที่เพจแตงโกที่ช็อปนะครับถ้าใครสนใจอยากที่เติมสเกมก็สามารถทักมาที่เพจของผมได้นะครับนี่ใครอยากที่สนับสนุนกันนะครับก็มาเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับการสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้นะครับใครอยากสมัครก็สมัครใครไม่อยากสมัครไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือคุณ จะไม่ได้เกี่ยวกับการเติมเกมมันจะเป็นการสนับสนุนผมแบบโดยตรงเลยนะครับอันนี้คือใครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรเลยนะครับไม่เป็นไรเลยเพราะว่าผมเข้าใจว่าขนาดช่องดังๆอย่างเช่นช่อง Anti Hero ที่ผมดูอยู่นะครับช่องของพี่ฟานเนาะคนสมัครสมาชิกก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะน้อยคนมากๆเลยนะครับอันนี้เข้าใจกันนะเพราะว่า อะไรไม่รู้ <laughs> วันนี้ถ้าใครดูคลิปจบนะครับก็พิมพ์มาด้วยว่า22นะครับแล้วก็ ให้อะไรวะ อ๋อสุ่ม1ครั้งกับสุ่ม5ครั้งในวงแหวนเวทอ่ะ ทุกคนคิดว่าสุ่มแบบไหน ดีกว่ากันนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยกันคอมเมนต์ดูคลิปจบพิมพ์22มาแล้วก็คอมเมนต์ว่าสุ่ม1ครั้งกับสุ่ม5ครั้งประสบการณ์ของคุณน่ะอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับที่เพื่อที่ว่า คน ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเขามากนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ทำให้ช่องนี้เป็นช่องที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ แต่ละคอมเมนต์เรียกได้ว่ามีคุณภาพจริงๆนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนใครดูจบพิมพ์มาด้วย22แล้วก็สุ่ม1ครั้งในวงแหวนเวทกับสุ่ม5ครั้งในวงแหวนเวทอันไหนคุ้มกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบันเพนเดฟ2เจอกันนะผมบ๊ายบายเจอกัน